ใช่ไหมนี่ครับ ผู้ประกันตนนะครับ มาตรวจสุขภาพฟรีรับปีใหม่แต่ปีนี้นะครับเดี๋ยวลองไปพูดคุยหน่อยครับว่าโครงการนี้ดีกับพวกเขาอย่างไรครับ นี่ครับแถบนี้เลยครับผู้ประกันตนทั้งนั้นเลยนะครับ รับทราบโครงการนี้ดีไหมครับโครงการที่ตรวจ
ก็โอเคค่ะ
เป็นอะไรมาบ้างครับ
ดีค่ะ ไม่เป็นอะไรเลย แต่ว่ามาตรวจมาเช็คสุขภาพ
เมื่อก่อนการตรวจสุขภาพนี่มันต้องเสียค่าใช้จ่ายใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
พอมาตอนนี้
แต่ตอนนี้ไม่ได้เสียค่ะ
เคยตรวจสุขภาพ บ้างไหม
ก็เคยค่ะ 2,000 กว่าบาท
2,000 กว่าบาท โอ้ถ้าตรวจเองนะฮะแต่ตอนนี้
ค่ะ ไม่ได้เสียตังค์
ไม่เสียตังค์ 2,000 กว่าบาทเนี่ยตอนตรวจก็ ว่าถ้ารู้ว่าเป็นเจ็บป่วยก็ต้องเสียตังค์อีก
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้
ไม่ได้จ่ายค่ะ
นะฮะนี่ครับ
ท่านผู้อำนวยการได้มอบสมุดสุขภาพให้กับท่านผู้
นะฮะ โอ้ประกันตนดีอย่างนี้เองนะฮะ
ค่ะ
ช่วยนายกรัฐมนตรีนะคะ
ขอบคุณนะคะที่ดูแล
ขอบคุณครับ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 